นะครับ สำหรับ quest ชิบะ นะ ก็จะมี NPC 3 ตัว ไปรับตัวไหนก็ได้ ฟังนะไปรับตัวไหนก็ได้ดิมิเทอร์มอร็อก ตามพิกัดนี้ครับ157 131 ก็คือคาฟ้าล่างใช่ไหมคุณก็เดินขึ้นไปอีกนิดนึงอ่ะเดินขึ้นไปคาฟ้าอีกนิดนึงอ่ะ แล้วของรางวัลเลเวล100ถึง180ก็จะสุ่มประมาณนี้หน้าตาจะสุ่มประมาณนี้เลย สุ่มปั๊บยาปั๊บนั่นนี่แล้วใบบวก9 armor แล้วก็ไปป้อนไปเลยไปเลยนะ พอ180ขึ้นไปนะพอ180ถึง190คุณก็จะได้เป็นอีกากับหูนี้จะสุ่มนะผมสุ่มมาเลยสุ่มทุกวันครับทำทุกวันก็สุ่มทุกวัน โอเคแล้วแหวนนะครับแหวนก็คือต้อง190ขึ้นไป190ขึ้นไปแสดงว่าต้อง190หรือเปล่านี่ไม่แน่ใจแต่คิดว่าน่าจะ191มั้ง มันจะได้แหวน Scarlet Ring แล้วก็รองเท้าเดททอยใช่ไหม บูทจะสุ่ม ไปดูในเกมแล้วกัน ประมาณนี้เนาะ ก็ดูตามผมแล้วกันผมจะไปรับ quest ส่วนมากผมจะไปรับที่กิฟเฟนเพราะมันอยู่ใกล้แล้วผม warp ง่าย ไปดู ส่วนไข่ที่ได้ก็คือไข่ตัวนี้ครับ คือทำทุกวันมันจะได้อยู่แล้วมันจะได้มันจะไม่ นะครับ MATK แล้วก็บวก INT บวก ATK บวกแล้วก็บวก INT ประมาณนี้ คือทุกวันไม่พลาดอยู่แล้ว ก็คือเป่ายิงฉุบ ก็คือทำส่ง quest เสร็จใช่ไหมก็คุยกับ NPC ตัวที่เราส่ง quest อีกรอบหนึ่งเพื่อเป่ายิงฉุบเราก็จะได้ของมาอีก ไป นี่ครับ NPC อยู่ตรงนี้กิฟเฟน รั่วหยาง เห็นไหมสุ่มไปรั่วหยางครับคุณก็ไปหา warp รั่วหยางเอาเอง นี่ไม่ใช่ ผมสุ่มไง สุ่มก็คือสุ่มการลง warp คนอื่นมาแต่ไม่ใช่ ไม่เป็นไรเรามี warp ส่วนตัว warp ส่วนตัวเองครับ เปลี่ยนตัวอย่าง โอเค มันจะสุ่มหลายเมืองนะหลายเมือง แต่ส่วนมากผมจะ save ไว้ละเมืองที่มันไกลๆนะ ตัวอย่าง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  ตัวอย่างจะอยู่ตรงกำแพงเมืองจีนเลยไอ้ตัวเนี้ยโคตรไกลเลยเห็นไหม ดูขวา minimap ดู อันนี้คือมันจะสุ่มเห็นปะ สุ่ม ต่อไปก็คุยอีกทีหนึ่งก็ คุณจะต้องเป่ายิงฉุบมัน ได้ไข่อันนี้คือทำทุกวันมันได้อยู่แล้ว การันตี ไม่เกี่ยว